ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปูกับคุณพ่อบ้านนะคะ ก็มีนัดอ่า เป็นกินกาแฟกับพี่สาวของคุณพ่อบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ขับรถไปนะคะ เราจะเดินไปเพราะว่าวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งบ้านของพี่สาวเนี่ย ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าขับรถเนี่ยประมาณ สามสี่นาทีก็ถึงแล้วอะค่ะ แต่ว่าเวลาเดินก็จะประมาณสิบห้านาทีอะนะคะ ก็ระหว่างเดินไปเนี่ยนะคะ ก็จะพาทุกๆคนนะคะ ชมบรรยากาศแล้วก็ชมบ้านเมืองของคนที่นิวซีแลนด์ด้วยนะคะ Yeah, cool. สำหรับบ้านที่นิวซีแลนด์นะคะ ก็จะสังเกตได้นะคะว่าส่วนมากเนี่ย จะเป็นบ้านชั้นเดียวหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยเหมือนกับว่า เขามีพื้นที่เยอะอะค่ะ พื้นที่ต่อคนนะคะจำนวนพื้นที่ต่อจำนวนคนเนี่ยมันเยอะนะคะ ก็ โดยเฉพาะบ้านที่สร้างในสมัยก่อนๆนะคะ เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไปอ่ะก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวหมดเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มมีแล้วนะคะ ในโอ๊กแลนด์เนี่ย ถ้าอยู่ในโอ๊กแลนด์เนี่ย ส่วนมากบ้านใหม่จะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ เพราะว่าที่มันเริ่มจำกัดนะคะในโอ๊กแลนด์ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในวังเรเนี่ย บ้านใหม่ๆเขาก็ยังสร้างเป็นบ้านชั้นเดียวกันค่ะ แล้วก็สังเกตนะคะว่า รั้วบ้านนะคะ บางบ้านก็ไม่มีรั้วข้างหน้านะคะ แล้วก็บางบ้านก็จะรั้วเตี้ยมากๆเลยนะคะ ซึ่ง รั้วของเขาเนี่ยมันไม่ได้ว่า ทำเพื่อป้องกันโจรหรืออะไร แต่ว่าเป็นแค่บอกอาณาเขตเท่านั้นเองค่ะ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ ดูนะคะบ้านนู้นนะคะ มีไฟออกมา มีควันออกมา ไม่ใช่มีไฟ มีควันออกมาตรงนั้นคือเขาจุด เป็น เตาผิงนะคะ อย่างบ้านนี้ก็มีเตาผิงนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีปล่อง ปล่องควันไฟอยู่ข้างข้างบนนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านสมัยใหม่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเตาผิงแล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขารณรงค์เรื่อง อ่าควันพิษ เรื่องมลพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เตาผิงเวลาเราจุดแล้วมันจะมีควันออกมาใช่ไหมคะ สังเกตนะคะ ดูต้นไม้นะคะ ตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ ต้นไม้บางประเภทอย่างอันเนี้ยเขาก็จะสลัดใบออกหมดเลยนะคะ ก็จะเหลือแต่กิ่ง พอเป็นหน้าร้อนหรือว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิออกมาทีนึงเขาก็จะมีใบนะคะ แตกใบออกมาเหมือนเดิม นี่นะคะ เห็นบ้านนี้ไหมคะ บ้านที่นิวซีแลนด์นะคะ ส่วนมากเขาจะปลูกเป็นต้นส้มหรือว่าต้นมะนาวไว้หน้าบ้านนะคะ เหมือนเอาไว้ประดับอะค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ปูก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เดินมาตอนนี้ แปด นาทีแล้วนะคะ ก็ข้างๆตรงข้างหน้าเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นเหมือน อ่า shopping center ค่ะ เหมือนกับว่ามันมีซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็มีร้านต่างๆ ร้านผัก ร้านเนื้อ แล้วก็ร้านขายของต่างๆอะค่ะ อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เพราะว่า อ่า ที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะมีการจัดผังเมือง ถ้าเกิดว่าในเขตที่อยู่อาศัยนะคะ อย่างแถวๆบ้านปูเนี่ย เขาก็จะไม่เปิดให้มีการขายของอะไรทั้งนั้นนะคะ เปิดร้านอะไรไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากขายของก็ต้องมาเช่าพื้นที่นะคะ ตรงที่ที่เขาจัดไว้ให้นะคะ ก็อย่างตรงเนี่ยค่ะ ข้างๆเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแหล่งรวมร้านค้าต่างๆอะค่ะ ร้านอาหารก็มีร้านซูชินะคะ ร้าน Fish and Chip แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาดาว ก็เนี่ยค่ะ มีเป็น อ่า คลินิกหมอด้วยนะคะ นี่ก็เป็นหมอของประจำครอบครัวปูด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ อันนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่ปูมาช้อปปิ้ง เวลาที่ของขาดเหลือค่ะ ก็จะมาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ เขาดาว แต่ว่าของค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าเกิดว่าทำเวลาปูไปช้อปปิ้งใหญ่ๆเนี่ยก็จะไปช้อปปิ้งที่ Pak'nSave นะคะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นใกล้บ้านนะคะ เวลาที่เรามีของขาดเหลือก็มาซื้อตรงนี้ค่ะ นี่เป็น bus stop นะคะ หรือว่าป้ายรถเมล์เขาก็จะทำเป็นใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น อ่า เหมือนกับพลาสติกอะค่ะ เอาไว้กันลมนะคะ เพราะว่าที่นี่ลมแรงแล้วมันก็หนาว นี่นะคะ อยากตรวจสอบนะคะ ว่ารถมาเมื่อไหร่สายไหนมาตอนไหนก็ดูได้เลยค่ะ เช็คดูนะคะ แล้วก็รถเมล์ที่นี่ค่อนข้างที่จะตรงเวลานะคะ She want to go home with you? Maybe just live around here.
Where do you live? Really? Hey, really?
แมวตัวนี้เหมือนว่าเขาจะหลงทางนะคะ แต่ว่าเขามีชื่อนะคะ มีชื่อติดแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีชื่อชื่อออสการ์นะคะเนี่ย
What's it, oh two one what?
O two one
Hang on.
one five three ตอนนี้คุณพ่อบ้านกำลังโทรหาเจ้าของอยู่นะคะ เพราะว่าเบอร์โทรมีติดไว้ตรงที่แมวปลอกคอของแมวอะค่ะ มีชื่อแล้วก็เบอร์โทรสำหรับบ้านของพี่สาวนะคะ ก็เราจะสามารถเดินต่อไปนะคะ ตรงไปตรงถนนนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเดินลัดไปตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังนะคะ จะเดินลัดไปตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปูจะเลือกเดินตรงไปดีกว่านะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตกนะคะ มันค่อนข้างที่จะเฉอะแฉะนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินตรงต่อไปดีกว่านะคะ นี่ก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะ แล้วก็เป็น walking trail ด้วยนะคะ เราสามารถเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไปสำรวจธรรมชาติก็ได้นะคะ มันจะมีช่องทางเดินอยู่นะคะ เห็นอยู่นี่เป็นเสาวรสนะคะเนี่ย เป็นเสาวรส passion fruit นะคะ เขาก็ปลูกเป็นแบบว่าริมรั้วนะคะ ปลูกริมรั้วเหมือนแบบบ้านเราปลูกผักริมรั้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินเข้าไปเลย We here. We survive.
He's taking up the rear. I said he's taking up the rear.
He just survived. <sighs> หลังจากที่กินน้ำชากันเสร็จแล้วนะคะ ก็พี่สาวของคุณพ่อบ้านนะคะ เขาก็พามาดูรถ camper van หรือว่าเป็นรถบ้านขนาดเล็กอะค่ะ ที่เขาจะขายนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็เลยขออนุญาตเขานะคะ มาถ่ายให้ทุกๆคนได้ดูนะคะสำหรับรถบ้านแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ที่นิวซีแลนด์ เพราะว่าคนนิวซีแลนด์เนี่ยชอบเที่ยวนะคะ จะชอบไป holiday กันนะคะ บางคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีเงินหน่อยก็จัดเงินนะคะ เจียดเงินเอามาแล้วก็มาซื้อรถบ้านแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องไปอยู่ที่โรงแรมนะคะสำหรับภายในรถบ้านนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ครบเลยค่ะ มีทั้งเตียงนอนนะคะ แล้วก็เป็นที่ทำกับข้าวนะคะ มีซิงค์ล้างจาน ซึ่งเวลาเราจะใช้น้ำนะคะ เราก็ดึงก๊อกน้ำอะค่ะ ที่พับอยู่นะคะ ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดน้ำ น้ำก็จะไหลออกมาจากแท้งน้ำสำรองนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะคะ เตาแก๊สก็จะมีทั้ง สามเตาเลยนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีเป็นที่อาบน้ำด้วยนะคะ ฝักบัวจะอยู่ตรงข้างบนนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็เป็น ถ้าเห็นออกไปทางนู้นก็จะเป็นเตียงนะคะ เป็นเตียงเดี่ยวก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะปรับเป็นเตียงคู่ก็ได้นะคะ ตู้เย็นก็มีนะคะ